ข้อ 4 ครับ สารตัวกลางใดใน Krebs cycle ที่มีคาร์บอน 5 อะตอมโอเคมาดูแผนผังของ Krebs cycle กัน Krebs cycle เนี่ยจะมีหลายชื่อหน่อยที่เราต้องรู้จักก็คือ Krebs cycle citric acid cycle แล้วก็ tricarboxylic acid cycle นะ อันนี้เนี่ยสื่อความได้เหมือนกันครับ คือว่าจากลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของคาร์บอนอะตอมเนี่ย เราต้องมาดูว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยสารเสถียรตัวแรกที่ได้จากการเอาอะซิทิลโคเอนไซม์ A เนี่ยมาเจอกันในส่วนของออกซาโลอะซิเตตเนี่ยเราจะได้ตัวของซิเตรตออกมาใช่ไหมซิเตรตหรือว่า citric acid นะเป็นสารที่เสถียรเนี่ยตัวแรกของวัฏจักรนี้ ตัวนี้เนี่ยจะมีคาร์บอนทั้งหมด 6 อะตอม อันนี้นะซิเตรตหรือว่า citric acid เนี่ยจะมีคาร์บอนทั้งหมด 6 อะตอมเป็น C6 จากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนเนี่ยไอตัวซิเตรตตรงนี้ให้กลายเป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตตัวนี้ สำหรับไอโซซิเตรตเนี่ยมปลายไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่อาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้ มองว่าตัวซิเตรตเนี่ยท้ายสุดจะมีการเปลี่ยนกลายเป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตแต่ว่าในขั้นตอนตรงนี้จะมีการดึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกไปด้วยเห็นไหมดึงคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปครั้งหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับว่าดึงคาร์บอนอะตอมเนี่ยออกไป 1 ตัว ดังนั้นจาก C6 เนี่ยก็ต้องกลายเป็น C5 อัลฟาคีโตกลูตาเรตนะจะกลายเป็นตัวที่มีคาร์บอนอะตอมเนี่ยทั้งหมด 5 อะตอมตามโครงสร้างนี้ จากนั้นอัลฟาคีโตกลูตาเรตเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนกลายเป็นตัวซักซิเนต อัลฟาคีโตกลูตาเรตนะท้ายสุดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนกลายเป็นตัวซักซิเนตซึ่งในการเปลี่ยนเป็นซักซิเนตเนี่ยท้ายสุดแล้วก็จะมีการดึงตัวของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกไปเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการเสียเนี่ยคาร์บอนอะตอมออกไปอีก 1 อะตอม กลายว่าพอกลายเป็นซักซิเนตตรงนี้เนี่ยมันจะมีคาร์บอนอะตอมทั้งหมด 4 อะตอมกลายเป็น C4 นะ จากนั้นก็จะเป็น C4 อย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยจนมันกลับเข้ามาสู่สภาพของออกซาโลอะซิเตตที่มีคาร์บอนอะตอม 4 อะตอมเหมือนกัน โอเคนะเป็น C4 เนี่ยยาวไปเรื่อยเลยตั้งแต่เป็นซักซิเนต อันนี้คือภาพรวมของการเปลี่ยนจำนวนคาร์บอนอะตอมเนี่ยของสารในแต่ละขั้นตอนนะ ตอนเป็นซิเตตเนี่ยมันเกิดจากการเอาออกซาโลอะซิเตตมาเจอกับอะซิทิลโคเอนไซม์ A ใช่ไหมอันนี้เนี่ยมัน C2 เอา 2 รวมกับ 4 เนี่ยก็ได้เป็น 6 นะ จากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนจากซิเตรตกลายเป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตขั้นตอนนี้ดึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกไป 1 โมเลกุลก็เลยทำให้ C6 เนี่ยเปลี่ยนเป็น C5 จากนั้นอัลฟาคีโตกลูตาเรตก็จะเปลี่ยนเป็นซักซิเนตตรงนี้ก็จะมีการดึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกไปอีก1โมเลกุลเหมือนกัน C5 เนี่ยก็เลยกลายเป็น C4 แล้วก็เป็น C4 เนี่ยไล่ยาวไปเรื่อย ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมไล่เรียงได้ตามนี้นะถ้าเกิดว่าจำ concept ตรงนี้ได้เนี่ยข้อนี้ก็สามารถกาตอบข้อ 1 ได้เลยอัลฟาคีโตกลูตาเรต โอเคนะ เป็นตัวที่เปลี่ยนเนี่ยมาจากส่วนของซิเตตทำแล้วระหว่างทางเนี่ยมีการดึงคาร์บอนไดออกไซด์ไป 1 โมเลกุลจาก C6 เนี่ยก็เลยกลายเป็น C5 อัลฟาคีโตกลูตาเรตเนี่ยมีคาร์บอนอะตอมทั้งหมด 5 อะตอม ตอบข้อ 1 ซักซิเนตเนี่ยมี 4 อะตอมใช่ไหมซักซิเนตมี 4 อะตอม แล้วก็ซิเตตจะมี 6 อะตอม ตามนี้ให้ดูนะ ตัวแรกตัวนี้คือซิเตต6 อะตอม ออกซาโลอะซิเตตเนี่ยก็มี 4 อะตอมเหมือนกัน โอเคนะ ข้อนี้ก็สรุปให้ภาพรวมของเรื่องคาร์บอนอะตอม